นี่ก็ TikTok ผมนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย สาระความรู้และความบันเทิง เพียบเหมือนเดิม แอดกันเข้าไปได้เลยครับ
ชาวลัคนาราศีมีนนะครับเมื่อดาวพุธ ได้ย้ายมาเล็งลัคนาราศีมีนปั๊บนะครับก็ เปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ฉะนั้นในดวงรายสัปดาห์นะครับนับตั้งแต่วันที่22ถึงวันที่28สิงหาคมดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านะครับ ถือเป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จและความโชคดี ของชาวลัคนาราศีมีน เป็นความโชคดีในประการที่หนึ่งคือดาวพุธ เล็งลัคนาราศีมีน ดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีซึ่งหมายถึงความมั่นคงการลงหลักปักฐานที่ดีแล้วก็เป็นมหาอุดด้วยพุธเป็นอุดและเกษตรในเรือน ตรงนี้เนี่ยเล็งไปยังลัคนาราศีมีนเนี่ยให้ผลดีนะครับ นานับประการ นี่ประการที่หนึ่งนะ ประการที่สองดาวพฤหัสที่ทับลักษณ์อยู่แต่เดิมนั้นได้เกษตราธิบดีและเป็นปัญจมหาบุรุษโยค มีหนำซ้ำดาวเสาร์ที่โยกหลังยังเป็นเกษตราธิบดีอีกอยู่ในเดือนลาภโอ้โหการเงินการทองชาวมีนจะขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ดาวศุกร์ราชาโชคก็ไปโยกกับดาวพฤหัส อีก ฉะนั้นการโคจรของดาวแบบนี้ชาวมีนได้รับอานิสงส์ดี มากกว่าเสียอย่างแน่นอน นะครับวันจันทร์เป็นวันแห่งความโชคดีวันจันทร์เป็นวันแห่งความสำเร็จวันจันทร์เป็นวันแห่งความรู้สึกแฮปปี้แล้วก็สบายใจ ติดต่ออะไรก็ดูเหมือนจะราบรื่นแทบจะทั้งหมดนะครับ วันอังคารจะจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารเล็กน้อยใครที่มีลูกน้องบริวารก็อาจจะกวนส้นตีน อาจจะพูดจาไม่ดีหรืออาจจะทำงานผิดพลาดแล้วมันก็ไม่ยอมรับผิดอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะหรือทำงานผิดพลาดมาสู่เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอมาวันพุธนะการงานก็ขยับไปได้ดีพุธพฤหัสศุกร์ดีตลอด พุธพฤหัสศุกร์ดีตลอด นะครับแล้วก็มาถึงวันเสาร์วันที่ต้องระวังทั้งการขับรถทั้งการเดินทาง ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองนะครับอย่าทำตัวให้มันหงุดหงิดง่ายทำตัวให้ขัดแย้งกับคนอื่น นะต้องระมัดระวังนะครับแล้ววันอาทิตย์ก็สบายๆชิลๆอาจจะได้เดินทางไปเที่ยวไหนก็ได้นะครับ ในความหมายของชาวลัคนาราศีมีนตรงนี้นะครับมีดาวอาทิตย์นั่นแหละที่ไปอยู่ในเรือนอริเป็นเกษตร อย่าพยายามมีศัตรูแม้แต่คนเดียวในสัปดาห์หน้า อย่าพยายามมีความขัดแย้งกับใครแม้แต่คนเดียวในสัปดาห์หน้า จริงๆแล้วคุณก็คงไม่อยากขัดแย้งกับใครหรอกครับใครมันจะไปอยากขัดแย้งกับใครเนาะ แต่บางทีแล้วคนมันมาตั้งตัวเป็นศัตรูหรือว่าตั้งตัวมามีตั้งแง่ตั้งงอนอะไรกับเราอีกสักอย่างหนึ่งก็ได้นะก็สัปดาห์หน้าก็เลี่ยงๆได้ก็เลี่ยงๆก็แล้วกัน นะครับพยายามอย่าไปต่อความยาวสาวความยืดด้วยนะ การเงินดีทั้งสัปดาห์เมื่อกี้บอกไปแล้วส่วนเรื่องความรักโอ้ยจังหวะมาแล้วคนโสดมีโอกาสจะได้คุยได้คบได้อะไรกับใครสักคนหนึ่งนะในช่วงนี้ อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะครับจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกัน คู่หรือคนที่เข้ามาชอบคุณนั้นเป็นคนที่มีการเจรจาที่ดีมีการพูดจาที่ดีและเขาก็เป็นคนดี สำหรับคนโสดก็ย้ำว่าจะมีคนมาถูกใจมาชอบพอกันส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว นะความสัมพันธ์ดีขึ้น อะไรที่มีปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจกันน่าจะปรับน่าจะคุย กันในทางที่ดีขึ้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล